นี่คือ เอ แปดศูนย์ แอล
WOLED Sony ปี สองพันยี่สิบสาม รุ่นใหม่
เมื่อพูดถึงโซนี่แล้วพลาดเขาคนนี้ไปไม่ได้ครับ คุณแป๊ะพี่แป๊ะของเรานะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ จะมาช่วยรีวิวหน่อยครับว่ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะที่เห็นอยู่ข้างหลังชื่อรุ่นอะไรครับผมทีวี
ได้ครับ รุ่น เอ แปดศูนย์ แอล ครับผม
เป็น OLED
เป็น OLED ใช่ครับ
อ่าซึ่งต้องบอกว่า OLED เดี๋ยวนี้ในท้องตลาดเนี่ยมีหลากหลายเทคโนโลยีนะครับผมตัวนี้ใช้เทคโนโลยีอะไรครับผม
ครับ เทคโนโลยีปัจจุบันของตัวนี้คือ WOLED ครับผม
เป็น W นะ
ใช่ครับ W
อ๋อก็คือย่อมาจาก White
White
ก็คือแสงสีขาว
คือใช่ใช่ครับ
นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยรุ่นนี้มาที่หน้าโชว์รูม เอ วี Value ของเราแล้วนะครับ
ครับผม
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้เป็นขนาดเท่าไหร่ครับผม
เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วครับ ตัวใหญ่สุด
เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วก็คือตัวขนาดใหญ่สุดที่เข้ามาอยู่ในไทยณเวลานี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมแล้วรุ่นปีนี้เป็นรุ่น
ครับผม
L แล้วแตกต่างจากรุ่น
ครับ
K ปี สองพันยี่สิบสอง ยังไงบ้างครับ
ยังมีการใช้ดีไซน์โครงสร้างเดิมอยู่นะครับ ตัวขาตั้งนะครับ มีทั้งแบบดั้งเดิมนะครับ ยกสูงสำหรับวาง soundbar และก็ขยับเข้าตรงกลางสำหรับพื้นที่แคบ
อืม อืม อืม
นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนหรือว่าสิ่งที่ปรับปรุงเพิ่มเติมจะเป็นระบบภายในนะครับ มันจะมีการ เพิ่มเติมในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับภาพเข้ามานะครับ
อ๋อ
โดยที่ processor ยังใช้เหมือนเดิมก็คือตัว เอ็กซ์ อาร์ Cognitive Processor เหมือนเดิมนะครับ ตัวสีก็ยังใช้ตัว เอ็กซ์ อาร์ Triluminos Pro เหมือนเดิม
อืม
นะครับ ตัว Contrast ก็ยังเป็น เอ็กซ์ อาร์ OLED Contrast Pro เหมือนเดิมนะครับ หรือเรื่องของการ Upscale ก็ยังมีอยู่นะครับ เอ็กซ์ อาร์ โฟร์ เค Upscaling ก็ยังมีเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มก็คือ เอ็กซ์ อาร์ Clear Image
อ๋อ Clear Image
ครับผม
มันแตกต่างจาก Upscale ปกติยังไงบ้าง
การ Upscale เนี่ยบางทีมันดึงดึงภาพขึ้นมาแล้วอัพขึ้นเลย บางครั้งภาพที่ออกมาเนี่ยอาจจะแตกอาจจะฟุ้ง อาจจะมีรอยหยัก
ครับ
ใช่ไหมครับ รอยหักต่างๆของภาพเกิดขึ้นไอตัว Clear Image เนี่ยจะเข้าไปเคลียร์นะครับ รอยแตกรอยหยัก นะครับ noise การฟุ้งกระจายของภาพต่างๆพวกนี้ออก เพื่อให้การ upscale ของภาพมาแสดงผลบนจอจอขนาดใหญ่พวกนี้เนี่ยได้ในระดับ สี่ เค เหมือนที่ความความสามารถและคุณภาพของจอภาพเป็นอยู่ครับผม
โอ้โหนะก็ถือว่า
ตรงนี้
นอกจากความเป็น OLED แล้ว
ครับ
บางท่านอาจจะมีไฟล์ภาพต่างๆที่อาจจะไม่ใช่เป็นแบบ โฟร์ เค
ครับผม
นะฮะก็ Upscale แล้วยังไม่พอ
ครับ
เรื่องของ Upscale ไม่ใช่ Upscale อย่างเดียว Upscale แล้วเห็นเป็นในเรื่องของความคม
ครับ
นะทุกมิติเลยความฟุ้งน้อยต่างๆก็จะลดลง
ใช่ ถูก
โอเคเรื่องของการชมภาพยนตร์ต่างๆ
ครับ
ไปแล้วทีนี้เรื่องของการเล่นเกมกันบ้างดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยวนี้นะ พี เอส ห้า
ครับ
มีวางขายคือถือว่าเข้าถึงได้ ง่ายๆนะครับผมทุกคนเข้าถึงได้แล้ว
ทุกคนเข้าถึงได้แล้ว ครับผม
ทีนี้อยากทราบว่าเห็นบอกว่ารุ่นใหม่เนี่ยเวลาต่อปุ๊บนี่
ครับ
ติดปั๊บยังไม่พอมีเหมือนเป็นเมนูมาให้ด้วย
อ่า คือ Sony ก็คือเป็น solution ของ PlayStation ห้า อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการออกแบบของ Sony เนี่ยเขาได้ตั้งระบบ Auto Detect ไว้ให้นะครับ เพียงแค่มี Play ห้า เพียงแค่เสียบสาย Play ห้า เอาไว้ เพียงแค่เปิด power ของ Play ห้า ตัวทีวีจะดึงเข้าสู่ game mode ให้เองอัตโนมัติเลย
อืม
นะครับ เพื่อที่จะให้การเล่นเกมเนี่ยตรงตามที่ Sony ได้ออกแบบเอาไว้จริงๆ
อันนี้ก็คือสำหรับคอ พี เอส ห้า โดยเฉพาะเลยเพราะไหนๆ
ครับผม
Sony ก็ผลิต พี เอส ห้า เป็นเจ้าของ พี เอส ห้า อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นทีวีของ Sony ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชื่นชอบการเล่น
ใช่ครับ
พี เอส ห้า นะ เมนูนี้ขึ้นมารองรับทันทีเลย
ใช่ ไม่ต้องไปปรับ
อืม
ไม่ต้องไปจูน ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับ แต่ถ้าต้องการจะทำก็เพียงแค่เข้าเกมเมนูนะครับ อาจจะไปหาเมนูอื่นๆ เพื่อเล่นเกมให้มันสนุกขึ้น อาจจะเข้าไปเช็คดู frame per sec อะไรต่างๆ อย่างที่หลายๆท่านอาจจะมีข้อมูลอยู่แล้ว ในขณะที่เล่นเกมอยู่มันจะโชว์ขึ้นมาอะไรว่ากันไป มันจะมีให้หมดเลย
อืม
นะครับ
ครับทีนี้เรื่องของเกมไปแล้วอยากทราบว่าถ้าบางทีเราไม่ต้องการดูคอนเทนต์แบบจริงจังทั้งวันอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
บางทีอยากดูทั่วๆไปผ่านๆตาหรืออาจจะเปิดแบบว่าคลอๆกับบรรยากาศไป
ครับ
มีวิธีไหนไหมครับที่ช่วยประหยัด
อ่า
อ่าประหยัดไฟ
มีครับผม ปี สองพันยี่สิบสาม Sony ได้ทำแอปขึ้นมาตัวหนึ่ง ชื่อว่า Eco Dashboard นะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับรักโลก ประหยัดไฟ ประหยัดพลังงาน เข้าไปที่แอปพลิเคชัน จะมีตัวให้เลือกนะครับผมว่าเราต้องการประหยัดพลังงานในการใช้ไฟของทีวีเนี่ยระดับไหน มีสูง มีกลาง มีต่ำให้เลือกนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือตัวปรับแสงอัตโนมัตินะให้เราเลือก on off เพื่อให้ตัวทีวีเนี่ยตรวจจับดูว่าแสงภายในห้องเนี่ยอยู่ที่ระดับไหน แล้วก็ปรับตัวเขาเองให้มันพอดี
อืม
ให้เกิดการ balance ระหว่างตัวเขาเองกับแสงภายในพื้นที่
อืม
นะครับทำให้หนึ่งก็คือประหยัดพลังงานด้วย สอง ได้แสงที่พอดีในการดูด้วยนะครับ เพียงแค่เข้าไปในแอปพลิเคชัน Eco Dashboard
อืม
ที่โซนี่ออกแบบเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก็คือเหมือนเหมือนเป็นทางลัด
ง่ายๆใช่ครับ
shortcut เข้าไปเลย
ง่ายๆใช่
คือปกติต้องไปปรับเข้าไปหาปรับเอ๊ะแสงลดยังไงอะไรยังไง
ถูกครับ แต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยจะต้องเข้าไปที่ Setting
อืม
ครับ เข้าไปตั้งค่า
ครับ
แล้วก็ต้องไปหาว่าตัวปรับประหยัดพลังงานอยู่ตรงไหน ต้องไปหาว่าตัวปรับแสงอัตโนมัติอยู่ตรงไหน แล้วก็ไปเลือกไล่ปรับเอา แต่ตอนนี้ง่ายกว่านั้น เข้าแอปพลิเคชันตัวเดียวครับ แล้วก็เลือกปรับได้เลย
ก็ถือเป็นเทรนด์สำหรับโลกยุคปัจจุบันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวนี้อะไรๆก็แบบลดโลกร้อน
ครับผม ใช่
อ่าบางทีก็ประหยัดค่าไฟด้วย
อ่า ประหยัดพลังงาน
นะครับ อ่าก็ถือว่าช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าเราได้
ใช่ครับ
เรื่องภาพไปแล้วทีนี้อยากทราบเรื่องของเสียงบ้างครับ
ครับ ครับผม
ให้อะไรมาบ้างกับรุ่นนี้
Sony ก็ยังเลือกใช้เทคนิคเฉพาะที่มีอยู่ในเฉพาะยี่ห้อ Sony เหมือนเดิมนะครับ ก็คือการให้ แหล่งกำเนิดเสียง บนแผ่นหน้าจอทีวีโดยตรง โดยที่ไม่ได้ใช้ดอกลำโพงเลย นะครับ แต่ใช้ตัว actuator นะครับ เป็นตัว วางอยู่ด้านหลังจอนะครับ แล้วกระจายคลื่นเสียงนะครับ เข้าสู่หน้าจอ นะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งหมดอยู่ สาม ตำแหน่งก็คือซ้ายตรงกลางและก็ขวา นะครับ ตัวนี้ จะสร้างคลื่นเสียง นะครับ กระจายไปทั่วทั้งแผ่นเพื่อให้เกิดจุดตกกระทบของเสียงอย่างเช่น มีเสียงคนพูดกันอยู่ตรงนี้ ก็จะดังตรงนี้เลย นะครับ มีเสียงของตกอยู่ตรงนี้ก็จะดังตรงนี้เลย เพราะว่าตัวกระจายคลื่นเสียงเนี่ยมันกระจายทั่วทั้งแผ่นนี้เลย เพื่อให้เกิดเสียงทั้งแผ่น
อืม
เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้เป็นเทคนิคเฉพาะ จะหาดอกลำโพงจากทีวีข้างหลังแบบไปมองหาดอกลำโพงไหนตัวดอกอยู่ไหน จะไม่เจอในโซนี่ละแต่จะได้ยินเสียงดังๆบนหน้าจอแผ่นนี้เลย
อืม
นะครับ และยังมีตัวลำโพงซับวูเฟอร์เอาไว้ให้อีกสองดอกด้านล่าง
อืม
เพื่อควบคุมเสียงความถี่ต่ำให้
อ่า
นะครับ เพื่อให้เกิด balance เสียงซ้ายกลางขวาและก็ความถี่ต่ำ
แล้วถ้าผมมี soundbar แบบนี้นี่วางไว้เลยนะครับโชว์ไว้เลยเป็น
ครับผม ครับผม
เอ เจ็ดพัน จากทางโซนี่รุ่นท็อปของเขาเลย
รุ่นท็อปรุ่นท็อปครับผม
สามารถที่จะเชื่อมต่อกันยังไงได้บ้างครับ
ได้ครับ คือโดยปกติเราต่อ eARC เพื่อ control กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แต่โดยปกติอะเวลาเราใช้ soundbar เนี่ยเสียงกลางจะอยู่ที่ดอกลำโพงกลางเป็นหลัก
อืม
แต่กรณีพิเศษก็คือถ้าเป็นรุ่นนี้ มันมีระบบที่ชื่อว่า Acoustic Center Sync เป็นเทคนิคเฉพาะเพียงแค่ต่อสายเส้นเดียวระหว่าง soundbar กับทีวีนะครับ แล้วก็ไปเปิดในหน้า home menu ของ soundbar ให้ระบบนี้มัน on เสียงทีวี และเสียงกลางทั้งหมดนะครับ มันจะดังที่ตัวทีวีแทน ทุกอย่างที่เป็นมิติของเสียงกลางครับ เสียงพูดเสียงอื่นๆนะจะดังอยู่ที่หน้าจอทีวีนี่แทน ทีวีจะกลายเป็นเสียง center ให้เลย
ที่เหลือก็คือเป็นเสียงจาก soundbar
ที่เหลือก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆของ soundbar จะทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เหมือนกับว่าจากเดิมที่เราจะต้องมาคอยฟังว่าดอกลำโพงมันอยู่ตรงนี้ เสียงกลางก็ต้องกองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่เนี้ยจะไม่กองอยู่กับที่ละ จะดังเป็นอิสระบนหน้าจอเลย เพราะว่าเทคนิคอย่างที่เราแจ้งว่าดังตรงไหน ก็จะดังตรงนั้น ของกระทบมุมซ้ายก็ดังมุมซ้ายทำให้เสียงกลางอ่ะดูมีมิติมากขึ้นครับผม
พูดถึงการเชื่อมต่อนะฮะ
ครับผม
ด้านหลังเชื่อมต่อแบบไหนได้บ้าง ไร้สายมีสายสายอะไรได้บ้างครับผม
เชื่อมต่อก็ยังเป็นโครงสร้างเดิม ถ้าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มีทั้งหมด สี่ ช่อง
ครับ
นะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเน้น eARC ถ้าเน้น สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเป็นช่อง สามกับช่อง
ครับ
สี่ ถ้าเน้น Control ก็จะเป็นช่อง สาม eARC
อืม
นะครับ ส่วนช่องต่ออื่นๆ อย่างเช่น Optical
ครับ
นะครับ Mini Jack นะครับ เอ วี ธรรมดา
ครับ
นะครับ สายแลนนะครับ ก็ยังมีอยู่ให้พร้อมครับผม
มีมาให้ อ่า ถ้าเป็นแบบไร้สาย
ครับ
รองรับเป็นบลูทูธ
บลูทูธก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะครับ เอ ทู ดี พี เข้าสู่พวกลำโพงลำโพงปาร์ตี้ต่างๆ ได้สบายครับผม
อ่า Wi-Fi
Wi-Fi ได้ LAN ได้ครับ อันนี้ support ได้ทั้งหมดครับผม Wi-Fi ห้า Wi-Fi สองจุดสี่ ได้ทั้งหมดครับผม
เรื่องของภาพ
ครับ
การเชื่อมต่อเสียงต่างๆเล่นเกมครบครัน
ครับ ครับผม
แต่อย่างหนึ่งที่คนถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวก็คือมีหนังฟรีให้ดูด้วยให้โหลดด้วย
ครับผม ครับ มีครับ ถ้าเป็นของ Sony จะมีแอปพลิเคชันมาให้
ครับ
ของเขาเองเลยนะครับ ชื่อว่า Bravia Core
อืม
ในนั้นก็จะมีหนังอยู่ในค่ายของ Sony เองอะครับ ให้เลือกโหลดแบบ Redeem นะครับ หรือว่าดูฟรีในส่วนของดูฟรีที่เขาจัดสรรมาให้นะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นท็อปอย่างตัว A Series OLED เอ็กซ์ อาร์ Series ต่างๆเนี่ย สามารถที่จะ Redeem ได้ทั้งหมด สิบสอง เรื่องและก็ใช่ครับ
สิบสองเรื่อง
ดูฟรีได้ สอง ปี อ่านี่คือสิ่งที่ Sony ให้
อ่า ใครชอบดู เรื่องไหนนี่ไปโหลดกันได้เลย
ใช่ครับ
นะครับผมแต่ก็ต้องซื้อตัวทีวีก่อนนะอ่าถึงจะมีสิทธิ์นี้
ใช่ ถูกแล้วมีข้อดีก็คือตัว
นะครับ
Bravia Core เนี่ย ที่ Sony เขาออกแบบมาให้เนี่ย มันจะมีจุดเด่นอย่างเช่น เขาใช้ Pure Stream
คืออะไรครับ Pure Stream
ตัว Pure Stream เนี่ย เขาจะให้เราสามารถดูภาพผ่านการสตรีมมิ่งอะครับ ได้ที่ แปดสิบ เมกะบิต per second เลย
โอ้โห
ซึ่งได้คุณภาพเดียวกับ Blu-ray
เท่ากับ Blu-ray เลย
ใช่ครับ จะแตกต่างกับท้องตลาด ท้องตลาดเนี่ย การสตรีมมิ่งจะอยู่ประมาณ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า จะไหลอยู่ประมาณนี้ จะไม่สามารถขึ้นไปถึง แปดสิบ ได้
อืม
นะครับ แต่ตัวเนี้ยปล่อยไปที่ แปดสิบ เมกะบิต per second ให้เราได้เห็นภาพหรือได้ดูคุณภาพมาตรฐานเดียวกับ Blu-ray อันนี้เจ๋งสุด เท่านั้นไม่พอครับ ยังมี IMAX Enhanced นะครับทำให้เราได้ดูภาพมาตรฐานเดียวกับจอใหญ่ ในโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่ ในมาตรฐานของ IMAX Enhanced อย่างที่ ดี ที เอส และ Sony เขาร่วมร่วมมือกันนะครับ เพื่อให้ได้ภาพแบบเต็มจอจริงๆ จากเดิมที่จะต้องดูแถบดำหนาๆเทอะทะใช่ไหมครับ ก็จะเหลืออยู่นิดหนึ่ง ขยายภาพได้ใกล้เคียงกับเต็มจอที่สุดนะครับได้สัดส่วนที่สมบูรณ์
อืม
นอกจากนั้นนะครับ Sony ยังร่วมกับแต่ละค่ายที่เป็นสตรีมมิ่งอย่าง Netflix นะครับทำการ calibrate ภาพ เพื่อให้ภาพที่เราได้เห็นเนี่ยตรงกับที่ผู้พัฒนาหนังเนี่ยต้องการให้เป็นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปดู Netflix เวลาเข้าไปดู Bravia Core นะครับแอปพลิเคชันเหล่านี้เราจะได้เห็นภาพตรงกับความเป็นจริงของการสร้างภาพยนตร์เลย
อืม
จะไม่มีแบบอาการสีโดดสีเด้ง ดูหนังเศร้าแต่กลายเป็นว่าได้สีการ์ตูนเนี่ยจะไม่มีอาการเหล่านี้ครับผม
คือผู้กำกับออกแบบมายังไงตั้งใจจะให้อารมณ์เป็นยังไงเป็นไปตามนั้น
ใช่ครับ ตรงตามอาการ calibrate ของต้นฉบับเลย
คราวนี้พูดถึงข้อสังเกตกันบ้างนะครับสำหรับใครที่จะซื้อรุ่นนี้ไป
ครับ ครับผม
มีอะไรควรจะคำนึงถึงบ้างอ่ะเรื่องของเอาเป็นเรื่องของขาตั้งก่อนหรือกัน
อ้าว ได้ครับ ได้ครับ คือรุ่นนี้จะมีอยู่ สาม ขนาดห้าสิบห้า
ครับ
หกสิบห้า และ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ตัวที่ปรับขาตั้งได้ สาม ขนาดจะเป็นตัวใหญ่คือ เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วที่ว่ามีตรงกลางให้
อ่า
นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวรองลงมาก็คือตัว หกสิบห้า นิ้วกับ ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ยจะปรับได้ สอง ระดับ ก็คือดั้งเดิม กับยกสูงสำหรับวาง soundbar
อ่ะ
นะครับ จะไม่มีตรงกลาง
ก็ ผมว่าก็ค่อนข้าง make sense นะ เพราะว่าตัวใหญ่มันก็ควรจะมีการปรับได้หลากหลายขึ้น
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้เรื่องของการชมภาพบ้าง
ครับผม
Pure Stream ครับผม
ครับ
อันนี้เนี่ยมีข้อแนะนำยังไงบ้างถ้าอยากจะดูแบบว่าให้มันแบบว่าเต็มประสิทธิภาพ
อ่า ครับ Pure Stream นะครับ มีข้อแม้ว่าต้องการ Wi-Fi ที่แรง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการใช้ Pure Stream แล้วก็ไปเปิดโหมด Pure Stream ใน Bravia Core แล้วเนี่ย ตรงนั้นนะบริเวณนั้นนะสัญญาณ Wi-Fi ต้องแรงจริงๆนะครับ เพราะว่ามันต้องการดึง Wi-Fi มาใช้ให้ได้ที่ แปดสิบ เมกะบิต per second ถ้า Wi-Fi ไม่แรงเนี่ยจะไม่ได้ตามที่ระบบมันถูกสั่งงานเอาไว้นะครับผม
อืมอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ผมว่าคงไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเน็ตบ้าน
ครับ
ถ้าเป็นอยู่บ้านนะไม่ใช่อยู่ที่ทำงานมีหลายตัวนะ
ครับ อ่า ครับผม
นี่ขนาดเราอยู่ที่ออฟฟิศอยู่ที่โชว์รูมเนี่ย
ครับ
มีหลายตัวแต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่
ครับผม
ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยใช้แค่บางทีไม่กี่ device เนี่ยถือว่าผมว่าเอาอยู่อยู่แล้ว
อ่า
เพราะเน็ตเดี๋ยวนี้ก็เป็นพันอยู่แล้วนะ
ยุคนี้สบายครับ
พัน เมกะไบต์อยู่แล้ว
ยุคนี้สบาย
ก็ถือว่าสเปคฟังก์ชันต่างๆ สุดยอด
ครับผม
ราคาและขนาดมีไซส์ไหนบ้างครับผม
ก็ในไทยจะมีอยู่
ขึ้นมาดีกว่าเนาะขึ้นมาหน้าจอเลยครับปุ๊บ
ได้ครับห้าสิบห้า
อ่า
นิ้ว หกสิบห้า นิ้ว แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วให้เลือกครับผม
โอ้โหนี่ปีนี้นะถือว่าขนาดเนี่ยค่อนอันนี้เจ็ดสิบเจ็ดนะ
ใช่ครับ
ดูได้เต็มตาเลยนะครับผมก็ถือว่ามีตั้งแต่ขนาดพิมพ์นิยมเลยห้าสิบห้า
อ่า ใช่
นะครับหกสิบห้า
แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ดตัวนี้
เจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอซื้อไปก็ถ้าเป็นศูนย์บริการหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายจากทางโซนี่
ใช่ ครับ ครับ
นะฮะประกันอีก
ก็ประกันมาตรฐานโซนี่ สาม ปี เมื่อซื้ออะไรไปแล้วนะครับ ไปลงทะเบียนผ่านระบบเว็บไซต์ได้เพิ่มอีก สาม เดือนครับผม
ฟังก์ชันสเปคต่างๆครบครันแบบนี้นะฮะใครอยากจะมาดูของจริง
ครับ
ใครอยากที่จะมาสอบถามพี่แป๊ะของเรานะฮะ
ได้ครับผม
มาที่ไหนครับผม
มาที่วนิลามูล ถนนจันทร์ ลงทางด่วนประมาณ สอง นาทีถึงครับผม
อยู่ชั้นสี่นะฮะ
ใช่ครับ ชั้น สี่ ครับ
เดินเข้ามาเลยนะครับผมนะมุมนี้นี่โซนี่นี่มีหลากหลายรุ่น
ครับ
แต่ว่าแนะนำเลยว่าใครที่อยากได้ OLED นะรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับผม
เป็นจอใหญ่ขายดีของโซนี่เขาครับผม แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้
อย่าเพิ่งซื้อ